กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ Minecraft โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าภายใน mod นี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แต่ที่แน่ ๆเลยก็คือเจ้าพวกนี้โลก Minecraft ของเรามันช่างสวยงาม นู่นอะไร มึงมาอะไรตอนนี้ Listen Closely เนี่ย All you need to know about Slender Man มึงมี Slender Man ในนี้ด้วยเหรอ คิดว่าผมจะเอาตัวรอดได้นานขนาดไหน คิดว่าผมจะฆ่าเจ้าพวกนี้ได้หรือเปล่า ผมจะฆ่ามันยังไงอะ เอาตรงๆตอนนี้เลย ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ยังไงซะก็ขอให้ท่านผู้ชม ขอให้น้องๆนั่งชิวๆสบายๆ แล้วเราก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน โอ้โห เสียง โผล่มาก็เสียงนกเสียงกากับ texture ซูมได้ยังภาคนี้ โอเค ซูมได้แล้วดี สิ่งที่เราควรทำอันแรกก็คือ หาเตียง แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องตัดไม้ทำลายป่านะ เอาอะไรอะไร ยังไม่ทันทำอะไรเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆอีนี่มาจาก mod อะไรก่อน เสียงหลอนได้ใจอยู่นะ เสียงได้ใจอยู่นะ อย่างน้อยๆก็ต้องควรมี ทรัพยากรให้เราไว้เป็นที่หลบภัยนี่ครับ ผมเคย อ๋อใช้ขวานมันเป็นแบบนี้โอเค ผมเคยแบบว่าถามไปใน Facebook นะครับ จะทำยังไงดีถ้าเจออีตัวนี่ มีน้องบอกให้หลบนะครับ อยู่ในดินไม่งั้นก็หาที่สูงๆ ไอ้ที่สูงๆนี่ยังไม่เคยลองนะครับ แต่ไอ้อยู่ในดินนี่ไม่รอด คือขุดรูอยู่เนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องไปหาที่โล่งๆใช่ไหม ไปฟักทองใช่ไหมเอาไม่ใช่ เสียงอะไรวะเนี่ย นอกจากเสียงในป่าอ้าวอันนั้นอะไรอ่ะ หุ่นไล่กาเหรอ เฮ้ยจริงๆด้วยเว้ย มีได้ไงอ่ะ โอเคเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนไปดูก่อนสิสำรวจ แค่หุ่นไล่กาจะขนลุกทำไมวะเนี่ย ไม่ใช่ ลูกตาตะกี้เห็นลูกตา ได้หมวกฟักทอง เอาใส่แล้วก็เป็นแบบนี้ไม่ต้องใส่ แถวนี้โล่งดีนะครับ แต่ไม่มีอะไรให้เราแดกหรือรับประทานเลย ไอ้ลูกตาตรงนี้คืออะไรไซนิตี้เหรอ ไม่มีดอกฝ้ายมัน ไม่มีฮะไม่มี mod ไอ้ที่แบบว่ามีดอกไม้สารพัดประโยชน์แล้วนี่ครับอันนี้คือ Minecraft ที่ผมไม่รู้จักโดยสิ้นเชิง ไม่มี mod ขี้โกง ไม่มี mod ดอกวาบ แต่ก็ยังมีก้อนขี้ดินลอยได้ อะไรนี่ ถ้าเราหลงผิดว่าคิดว่าเป็นน้ำโดดลงไปนี่คงจะฮานะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่ มันมีอะไรใยอะไรอ่ะ Mod นี้มึงมีสไปเดอร์แมนด้วยเหรอเราควรลงไปไหม ไม่ ตอบได้รวดเร็วทันใจมากไม่ตอนกลางวันก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับมันจะมาแย่เอาสักตอนกลางคืนนี่แหละผมคิดว่านะพวก Minecraft map หลอนๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ โลก Minecraft ของเรามันช่างสวยงาม นู่นอะไร อะไรก่อน อะไรอ่ะ มันคือ กรุณามองทางด้วยขอบใจครับ หลอน <laughs> ยังอยู่มันคืออะไรก่อนอ่ะ ผู้สร้างเหรอพระเจ้าเหรอไม่น่าจะใช่มันไม่มีสรรพสัตว์ให้เราฆ่ามากินเลยหรือไง ไม่คิดว่าจะให้เราเอาชีวิตเดี๋ยวได้ยินเสียง ซึ่งก็ไม่มีอะไร นู่น ลาวาอากาทานโอเค อย่างน้อยก็มีทาน อ้าวทีเดียวอย่าเป็นไร เป็นอีกแล้วมันคืออะไรอ่ะ Dark ติด Darkness เสียงอะไรก่อน โอ้ยขนลุก เอาถ่านหาย โอเคเสียงในถ้ำอย่างหลอนอ่ะ ไม่มีประโยชน์เลยทอสเนี่ย ในเมื่อมันมืดแบบนี้ อะไรของมึงสิ ไม่เข้าไปก็ได้วะ โอ้ยขนลุก โอเค หาที่โล่งดีไหมอย่าเพิ่งทำอะไรเลยจังหวะนี้ มองแทบไม่เห็น โอเคสว่าง นู่นน่าจะ เฮ้ยมีไอ เสียงอะไรสิ โอเคจะมืดคร่ำแล้วจะมืดคร่ำแล้ว อันนู้นอะไรเฮ้ยนู้นอะไรไม่รู้แต่กูไป เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้มืดเร็วจัง ถ้าคุณจะมืดเร็วขนาดนี้นั่นนะ แล้วสาวก็เปลี่ยนด้วยความเร็วสูง แล้วผมก็สปีดรัน มาตรงที่ที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็น่าจะเป็น ปากสิปาก น่าจะคุ้มกะลาหัวของเราได้ แม้จะชั่วคราวก็เถอะ โอเค อือฮึ ทางเข้า อันนี้อะไรก่อน ขาคนติดกับดักกับหัวกับดักเลย มึงมาอะไรตอนนี้ Listen Closely เนี่ย มาผิดจังหวะมากเลยเพื่อนเอ้ย เพื่อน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 ไม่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  เพื่อนเพื่อนนายมาผิดจังหวะมากเพื่อน เพื่อน ผิดจังหวะมากเพื่อนผิดจังหวะผิดจังหวะ หัวมึงก็ออกโอเคหลุมศพกับดัก กูไม่มองด้วย ไม่แน่ใจว่ามองมันแล้วจะตายไหมโอ้โห เอ้ยไม่ใช่จังหวะนี้นะเพื่อน มึงอยู่แถวไหนก่อนไม่รู้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน โอเค ผมนึกว่าบ้านและแล้วมันก็คือหลุมศพและไอ้นี่นอนโดนอะไรเสียบตายอยู่ หวังว่าคงไม่มานะ เอากูเหยียบกับดักอีกแล้ว โอเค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  เอาลูกตาลูกตาลูกตา แล้วก็จะติด darkness insanity insanity หมด sanity sanity กู ต้องอยู่ใกล้ไฟ โอเคเอาขุดหลุมศพใครก็ไม่รู้เกะกะขอขุดแล้วกัน หัวกะโหลกด้วย ได้กระดูกด้วยเว้ย อะไร ดอกเจ็บเหรอมีดอกเจ็บด้วยเหรอ โอเคไม่น่าจะมีนะ ดอกเจ็บจริงๆด้วย ดอกเจ็บหรือไวโรสอ๋อกุหลาบเฉยๆ โอเค เรามี พระเจ้าอยู่ซึ่งพระเจ้าก็ปักตอนไม่ได้ผมพยายามปักทอสใส่พระเจ้าอยู่ โอเคปักไม่ได้จริงๆด้วยอ้าวเสียงธนู ใช่ไหมใช่เสียงธนูไหมได้ยินเสียงฟับฟับ5 คืนแรกจะผ่านไหมก่อน เจอแล้วเว้ย โอเคอย่ามองมัน ผมจะฆ่ามันยังไงอ่ะ โอ้ ขอตามแนวหน่อยนั่นแหละเยี่ยมโอ้ย ผมอยากฆ่ามันเหลือเกินจะฆ่ามันยังไงเอาไฟดับไฟดับไฟมึงดับได้ด้วยเหรอ ไปยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย ไม่มอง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  ไปไหนละ เนี่ยแล้วผมคิดว่าผมน่าจะตาย โอเคมา หลอน ไปแล้วมั้ง เดี๋ยวรอจนเช้านะครับจังหวะนี้ เราก็ขุดหลุมศพเล่นก่อน ได้เนื้อซอมบี้มาไว้แดกเยี่ยม โอเค น่าจะคุ้มกะลาหัวได้อยู่ภายในวันแรก อ๋ออ่ะกินแต่กินเนื้อซอมบี้แล้วกูจะเป็นอะไรอีกไหมเนี่ย หวังว่าคงจะไม่นะ ไปยัง น่าจะไปแล้วถ้ายังอยู่น่าจะมีเสียงออดออดออดแอดแอดแอด ไม่กล้าออกไปไหนเลยจังหวะนี้ จะขุดหลุมศพยังไม่กล้ามี Slender Book ด้วย All you need to know about Slender Man มึงมี Slender Man ในนี้ด้วยเหรอ นี่มึงใส่มายัดมากี่ mod วะเนี่ย ไม่ โอ้ไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้นะเพื่อน นายก็มาเร็วเกินไปนะบางทีอ่ะ อย่านะโอเคไม่ตกใจ เช้าน่าจะเช้าแล้วแหละแต่ฝนมันตกมันก็เลยมืดเหรอ โอ้ my god แล้วสภาพแบบนี้จะออกไปไหนได้ Creeper เฮ้ยเอ้ยอย่าเอา มันโดดข้ามมาได้นี่หว่า โอ้เอา ข้างๆนี่ล่ะ ข้างๆนี้ไม่น่าจะได้นะสูงอยู่สูงอยู่โอเค โอเคสูงอยู่สูงอยู่โอเค โอ้ ชีวิต ไม่มองอะไรด้วยไปอยู่หลังนี่แหละหลังกางเขนนี่แหละกู เพื่อความสบายใจ อยู่ไหนไม่อยู่เนาะอยู่กลางหลุมศพ I see you มึงซีกูอยู่ไหนกูไม่เห็นซีมึงเลย ไม่อยากซีมึงด้วย ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วย โอ้ไม่ แมวนะซาร่า พระจันทร์ใช่ไหมนะพระจันทร์หรือดวงอาทิตย์ เสียงอะไรโลกใจผมเต้นตึกตักด้วย โอเค เอ้ย มาผิดจังหวะเลยพี่เอ้ย อะไรโรดอะไรอีก อะไรอีก โอเคว่องโอ้ โอ้มาสองตัวเลยตืดตืดตัดตัดตัด โอเคเอาฟ้าผ่าไต ได้ยินเสียงโครงกระดูกแล้วไอ้ listen carefully ล่ะหายไปยัง เสียงธนู นี่ไงเสียงธนู โอ้ยชีวิต หมดแห่งคอนเทนต์ โคงลงเกงเลงไปมึงอยู่นั่นแหละ ตายซะ เยี่ยม โอเค1 วันผ่านไป เราจะเดินทางกันต่อ นึกว่าตายแล้วนึกว่าตายแล้ว ทำไมมันยังไม่สว่างพอเหรอ นู่นน่าจะเป็นทุ่งโล่งนะครับเราจะต้อง คลิปนี้อย่างน้อยก็ต้องหาที่นอนก่อนแล้ววะ เสียง อะไรวะ น่าจะเสียงแมงบิน โอเคทอสมีค่ามากเลยครับเพราะฉะนั้นขอเก็บไว้ก่อนเสียงนก hummingbird คืนแรกผ่านไปจังหวะนี้ก็ต้องเนื้อซอมบี้ก็ต้องกินแล้วล่ะ ตี sanity ใช่ไหมใช่โอเคก็ไม่มีอะไรให้กูกินเลยนี่นะให้ทำไงวะ พูดถึงของกิน ของกินก็มา ขอโทษนะเพื่อน อยากได้แก่เว้ยไม่อยากได้วัวแต่ไม่เป็นไร โอเคนู่นอะไร เราจะไปในสถานที่แปลกๆกันอีก อย่างน้อยก็น่าจะได้ที่ซุกหัวนอน แล้วก็ไม่มีอะไรแค่เศษซากอะไรโง่ๆเฉยๆแค่เสียงธรรมชาติก็ทำหลอนได้โอเค ทำไมมันช่างน่ากลัวเยี่ยงนี้ ไม้ก็หมด ตัดไม้ทำลายป่าก่อนแล้วกันทั้งนั้น โอ้ตกใจ อะไรใครก่อน ดังปงเปง ได้เนื้อเน่า ยังดี กวางมีกวางด้วยแฮะ ไอ้ที่อยากเจอทำไมไม่เจอกูไม่ได้อยากได้กวาง อยากได้อย่างอื่นไม่เอากวางอยากได้แกะอยากได้แพะเว้ยอยากได้ขนมาทำเตียง เฮ้ยขาวๆเฮ้ย เยี่ยม ขอโทษเพื่อน มีอีกสักตัวไหมลูก ขออีกสักตัวลูกเอ้ยอีกตัวหนึ่ง อีกตัวเดียว นู่นมีอ๋อ เศษซากอะไรอีกวะเนี่ยทำไมเศษซากคนตุยมันเยอะจัง มีใครใจดีบริจาคเตียงไว้ให้ไหม ตรงนู้นมีไฟไหม้ หาแกะหาแพะก่อนเฮ้ยอยากได้อีกสักตัว เดี๋ยวค่อยไปสำรวจเศษซากแห่งฝันร้ายนะครับ ตัวอะไรล่ะนะช้างตกใจ ไม่มีอีกแล้วเหรอไม่มีแล้วเหรอ ขออีกตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว ศพเกลื่อนเลยเว้ย โอเค เริ่มมืดแล้วสินะ โอ้โห วิสัยทัศน์ทิว อะไรอะ
Send me skull emojis and a ghost. TBH gonna hate this. Got a ghost in my phone. Oh no, oh no. Got a ghost in my phone. Do you know? Do you know? Like the number still appears. Sending memes from.